ก่อนจะไปชมความสนุกสนานที่ ClubHiFriend ของเรานำมาฝากกันตอนนี้ไปชม เอ็ม วี กันก่อนครับ และอย่าลืมไปโหลดกันด้วยกับดอกจันสามสามเก้าช่องทางโหลดเพลงโดนใจโหลดง่ายจำง่ายกดดอกจันสามสามเก้าโหลดได้ทั้ง RS และ KamiKaze ไม่ว่าจะเป็นเพลงเต็ม เอ็ม วี หรือว่าเพลงรอสายจะโหลดแบบเหมาหรือว่าโหลดลายเพลงก็ง่ายๆแค่กดดอกจันสามสามเก้าครับสนับสนุนโดยอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Club Hi Friend นะครับสนับสนุนโดยอิชิตัน Organic Green Tea ชาเขียวปลอดสารเคมีชาจากใจชงสุดฝีมือชาเขียวหนึ่งเดียวเท่านั้นของคุณตันอิชิตันครับ
เดิน
เอาเดิน
เดิน
เดินอ่า
เนี่ยที่เออมันจะต้องเดินตามเรา
อ่ามันจะต้องเดินตามอย่างนี้ถูกไหมครับลักษณะอ่านั่ง
ใช่
นั่ง รอ
เอาหมอบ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 
มอบ
คอย
อ่าคอย
คอย
คอย
อ่า ไอเนี้ยมันไม่ใช่ไงไอเนี้ยมันขี้เกียจแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนั่ง
ฮะ
นั่ง
ฮะ
นั่ง
นั่ง
คอย
เออ
อ่าหมอบหมอบ
มอบ มอบ
เออแค่นี้เมื่อกี้ขามันแผ่
อันนี้ก็อันนี้ก็หมอบแล้วนะคะ
อันนี้ก็หมอบแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถัดจากหมอบ นั่ง
ชิดหมอบหมอบแล้วก็นอน
ชิด หมอบ นอนนอน
ขานอน
นอน
นอน
อ๋อหมอบหมอบ
ต่อไปคือ step นอน
ใช่
นอนคือ
นอนก็คือให้มันนอนลงไปเลยที่พื้นเหมือนกับเวลามันนอน
นอนแผ่เลย อ่ะโอเค
มอบ นอน คอย
อายุด stop
นั่ง
นั่ง
นั่งคอย
แล้วก็สั่งนอน
นั่ง
หมอบ
หมอบกระตุกลงนิดนึง
นั่งมอบ คอย ดมตูดพี่แจม
คอย ไปสั่งนอน
นอนนอนนอนสั่งนอน
นอนเหรอคะ
นอนแล้วต้องอยู่ข้างหน้า
นอน
นอนไหม
นอน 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 นอน
หมาตัวใหญ่อ่ะ
ดีมากนอน
อ่า อันนี้
มอบ
เราเราบอกเขาได้ป่ะครับว่าให้นอนข้างนี้หรือนอนข้างนี้
ไม่ไม่ก็คือให้มันนอนข้างนี้ไป
อ๋อให้นอนข้างนี้เป็นเป็นนิสัยของของเขาเลย
ใช่ใช่
มอบ
อันนี้คือนอนจริงนะครับหมายหมายความว่า
คือจริงๆแล้วการฝึกนั่งชิดหมอบคอยนอนคลานเนี่ยมันเป็นขั้นตอนเหมือนกอไก่ขอไข่เพื่อให้สุนัขเนี่ยเชื่อฟังเราเชื่อฟังคำสั่งของเรา
อื
แต่ว่าไม่ใช่จะไม่ไอการฝึกเป็น
ม
step คนเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมานั่งมาหมอบมาอะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆแล้วคือต้องการให้เราอะเป็นผู้รู้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำและมันเป็นผู้ตาม
อ๋อ
และอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่ามันนั่งมันหมอบมันนอนเนี่ยเวลาเรากินข้าวกินกาแฟเราก็สั่งให้มันไม่นั่งคอย
อ๋อให้นั่งได้ให้คอย
เอ่อในชีวิตประจำวันของเราเราสามารถที่จะสั่งมันได้ แต่อันนี้คือการเรียนรู้การเป็นผู้นำและเป็นผู้ตาม
คือเหมือนกับเบื้องต้นเออเบื้องต้น
เป็น step เบื้องต้นกอไก่ขอใช่หลังจากนั้นเราก็จะสามารถ control มันได้
อ๋อ
เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่มีเอ่ออะไรที่จะมาเรียนรู้เลยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะจูงหมาหรือสั่งหมาได้
แล้วอย่างไอ้แบบคำสั่ง advance แบบสมมุติว่ากระโดดเอ่อไต่อย่างที่เห็นเขาโชว์ไปอย่างเงี้ยคืออันนั้นก็ก็คือคำสั่งฝึกอีกอย่างหนึ่ง
กระโดด ข้าม ใช่ อันนั้นก็คือ advance ฝึกฝึกอย่างนั้นคือฝึกเพื่อเออมันฝึกฝึกเพื่อโชว์
ครับ
แต่ว่าสุนัขแต่ละตัวก็ไม่ได้มีกล้ามเนื้อแข็งแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเออเราก็ต้องเลือกด้วยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสูงๆได้
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ที่ใจหมาด้วย ถ้าเกิดใจมันไม่สู้มันก็ไม่กล้าโดด
อ่ะ
มอบ
ฉันไม่ท้อใจแค่เธอรักใคร
มอบ
You know you're my boy ให้ฉันท้อฉันก็ไม่ท้อนะฉันไม่ท้อดอก
คอย
ฉันไม่ท้อใจเธอจะว่าไง You know you're my boy
อ่าน ผ่าน
You know you're my boy. Oh, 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 oh,
ผ่านเลยผ่านเลย
oh, oh. You know you're my boy.
คอย
บอกเขาให้เชื่อหน่อยว่าฉันไม่ได้อ่อยแค่เพลอไปนิดหน่อยสองหน่อยไม่บ่อยเธอรักเขาก็ดีกันไป
สวัสดี อ่าคอย นี่มา คอยแล้วอะไรต่อ
เขารักเธอก็ไม่เป็นไร
ให้มันหมอบอ่ะ
ฉันชอบเธอได้โปรดเข้าใจ Don't stop my mind ถ้าคุณมีปัญหากับเขาอันนี้ก็เข้าใจ
หมอบ
คงจะไม่ไปแสดงให้ใครระแวงระวันไหว
ถามนิดนึงอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นคนปกติที่อยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงสุนัขทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีเราเคยได้ยินคำหนึ่งว่าเอ่อโรงเรียนสอนสุนัขเคนาย
อืม อ๋อค่ะ
สมมุติ อันนั้นคือคือมันจะแตกต่างกับที่เรามาฝึกอย่างนี้ไหมฮะ
อ๋ออันนั้นคือเขาจะสอนค่อนเหมือนกับเป็นสุนัขอารักขาค่ะก็คือเหมือนกับเป็นสุนัขใช้งานอารักขาดมกลิ่นเป็นเหมือนพวกทหารที่ตามตามจับโจร
อ่ะ
อ่ะเฝ้าบ้านอะไรพวกนั้นแต่ว่าของศูนย์ฝึกสุนัขโจโจ้เฮาส์เนี่ย Dog Master ก็คือจะต่างกันเราจะสอนให้สุนัขเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับคนได้อย่างสงบ
ครับ อืม
แต่ว่าเอ่อ
คือเอาเป็นแบบบ้านมากกว่าไม่ได้อันนั้นอันนั้นคือเข้าไปเพื่อที่จะ
แบบบ้านแบบบ้านๆใช่
ไปฝึกให้เป็นเอาไปใช้งานอันนี้คือให้อยู่บ้านและให้มีระเบียบวินัยในตัวเองอย่างนี้
ไปฝึกแบบใช้งานใช้งานจริง อันนี้คือเหมือนกับ มี มีระเบียบวินัยเราสามารถที่จะฝึกเขาได้เป็นผู้นำเขาได้แล้วเราก็การโชว์ของเราก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อ
อ่าเป็นแบบ บ้านๆของเขาจะเป็นมาตรฐานอีกแบบหนึ่งอะค่ะคนละแบบกัน
คือไม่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 เกี่ยวกัน
ใช่ค่ะ
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก
นอน
ฉันไม่ถอดใจแค่เธอรักใคร You know you're my boy ให้ฉันถอดฉันก็ไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก
นอน
ฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're
เวลามันนอนเฉยๆนี่ไง
ช่วงที่ สอง ของเรานะครับ สนับสนุนโดยอีชิตัน Organic Green Tea ชาเขียวปลอดสารเคมี ชาจากใจชงสุดฝีมือ ชาเขียวหนึ่งเดียวเท่านั้นของคุณตันอิชิตันครับ กลับมาอีกครั้งกับแคมเปญดีๆ จากอิชิตัน กับอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ตกับทริปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนรอคอย ที่จะพาคุณและแก๊งเพื่อนอีก สี่ คนไปเที่ยวกันถึงญี่ปุ่นแบบฟรีๆ พร้อม pocket money อีกทีมละ หนึ่งแสน บาทครับ อย่าหยิบผิดนะครับ อิชิตันยี่ห้อเดียวเท่านั้น ทั้งอิชิตันชาเขียวและอิชิตัน Double Drink นะครับกติกาง่ายๆ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดใต้ฝาอิชิตัน หรือว่าฉลากอิชิตันกล่องด้านภาษาไทยนะครับ แล้วก็ส่งมาที่นี่นะครับ ตู้ปนสี่สิบสี่ปนสลาดพร้าว หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หรือว่ากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ส่งด่วนวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ สนับสนุนโดยอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต Club Hi Friend Dream Date Dream Come True ที่เดียวที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นความจริง กับการออกเดทในฝันพร้อมกับคู่เดทที่คุณเป็นคนเลือกเอง แค่พิมพ์ดีๆ ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ ผู้โชคดีประจำเดือนจะได้ไปเดทสุด Exclusive กับศิลปินที่คุณเลือก แล้วความคิดของคุณจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป เอาละครับ ก็เมื่อกี้ไปถึงขั้นตอนหมอบ ต่อไป step ต่อไป
ก็คือคลาน
คลานคลานก็คือ
ค่ะ ให้สุนัขคลานไปข้างหน้าคลานเข้าไปหาเรา
คลานไปข้างหน้า คลานเข้ามาหาเรา แสดงว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องมาอยู่ข้างหน้าสุนัขอย่างนี้ละ
ใช่ใช่
แล้วก็ให้เขาคลานมาหาเราตรงนี้
ใช่ค่ะ
ด้วยการหมอบแล้วก็คลานมา
คลาน
วิธีการครับ
คำสั่งคลานก็คือให้ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ดึงมันมาข้างหน้า คือถ้าท่าที่มาข้างหน้าเราก็ดึงข้างหน้า
ครับ
ถ้าขึ้นเราดึงขึ้น ถ้าลงเราดึงลง
อ๋อ
อืม
ไม่เหมือนแมว ถ้าแมวอยากให้เอาตัวลงต้องดึงขึ้น ถ้าแมวอยากให้เอาตัวก่อนขึ้นดึงลง
<laughs> อันนั้นแกล้งมัน อันนั้นแกล้งมันป่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดู
<laughs> โอเค
ไหนลองลองดู
ได้ค่ะ
อ่ะ
ก็คือสั่งหมอบก่อนเนาะ
สั่งหมอบก่อน
มอบ
เลิกกันเมื่อไรเธอมาโอเค
มอบ
โอ้โห
ไหม
กลัว
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะ
มอบ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่รักไก่อีกแล้วเนี่ย
ฉันไม่ถอดหรอก
ไอ้ตัวเนี้ยชอบโกง
ฉันไม่
อ่า
อ่ะ
ถอดใจแค่เธอรัก
นั่งก่อนนั่งนั่ง
หมามันเจ้าเล่ห์ค่ะ
ใคร You know my boy ให้ฉันถอดฉันก็ไม่ถอดนะฉัน
อ่า เอา
อ่ะแล้วก็สั่ง
ไม่ถอดหรอก
หมอบ
ฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're
หมอบดึงลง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 
ลง
my boy
ก็สั่งคลาน
สั่งคลานคลานคือเราต้องอยู่ข้างหน้าเขาแล้วก็บอกเขาอ่ะไหนคลาน
คลาน
คานคานมา
แล้วก็ดึง
You know you're my boy.
คาน
นิดนึง
เนี่ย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 ตัวเนี้ยชอบโกง
คาน
You know you're my boy.
คาน คาน พ่อ
คลานคลานเร็ว
คาน คาน
ลงดิ
คาน
ลงดิเอา
คาน คาน
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก ฉันไม่ถอดใจแค่เธอรักใคร You know you're my boy ให้ฉันถอดฉันก็ไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก ฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're my boy.
อ้าว นั่งแล้วอ่ะ คะอ๋อฉี่อ๋อ ไปต่อ นั่ง นั่ง รอ
มาสวัสดี
พอเข้าใจไหมคะ
นั่ง
ฉันยิ้มให้อย่าสนใจ ฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจ เธอก็แค่น่ารักไป Sorry
เบคอนหวัดดี
Sorry ฉันก็แค่ประทับใจไม่ได้แกล้ง
คอย
คอย
ประชด
แล้วเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราบอกว่าคอยเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลย
แต่ถ้าเกิดมันเมื่อยมันก็จะลง
หวัดดีไอ้นี่เมื่อยเร็วหวัดดี
อ๋อ
หวัดดี
นี่ไง
เบคอนเหนื่อย หวัดดี
เบคอนไงลิ้นห้อยเลยลูก
หวัดดี
เออเนี่ยสนุกอยู่
คอย ใช่คือน้องก็จะทำเสียงแบบหวัดดีเนี่ยคือ
อ๋อ
ดีแล้วคือให้เสียงมันเข้มขึ้น เวลามันไม่เชื่อเราก็ทำเสียงเข้มขึ้น อย่างเมื่อกี้เขาดื้อก็บอกไม่
ไม่ก็ ก็จะจบ
อืม
อืม
ลองสั่งหวัดดีใหม่
อ่ะสวัสดีไหม หนึ่ง
หวัดดี
ดึง
หวัดดี
คอย
นั่ง คอย นั่ง มอบ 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 มอบ
เราก็ชมเขาชมเขาดีลูกดี
มอบ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเบคอน
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก ฉันไม่ถอดใจแค่เธอรักใคร You know you're my boy ให้ฉันถอดฉันก็ไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอก
คอย มอบ
ฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're my boy. You know you're my boy.
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
You know you're my boy.
เดินถอยหลัง นี่ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้หุ่นสวยนะ ใกล้ๆดีกว่า เข้าไปใกล้ๆ
ใจด้วย
<laughs> อ่า เดินถอยหลังอ่ะ <laughs> ถ้าเดินหามาก นะ นะดิถอด ถอด
จะกระโดดใช่ปะ
ไป
ถอยไปไหนเขาจะกระโดด
นี่มามาแล้วลุก ดีดีมาแล้วนี่มา
ว้า
เร็ว มา
อ้าว
ทำอะไรเขาเนี่ยเห็นไหม
นะ ถอด อันนี้มาแล้วลุก
อืม
นี่ลุก
ว้าว
เดี๋ยวอันนี้มานี่แล้วนี่เดี๋ยว ลุก
<laughs>
มาแล้วอันนี้มาแล้ว ลุก
ขอขอบคุณ อิชิตัน ถั่วยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต ดอกจัน สามสามเก้า ช่องทางโหลดเพลงโดนใจ
ฉันไม่ท้อใจแค่เธอรักใคร You know you're my boy ให้ฉันท้อฉันก็ไม่ท้อนะฉันไม่ท้อหรอก ฉันไม่ท้อใจเธอจะว่าไง You know you're my boy.